สวัสดีค่ะ วันนี้เอาบรรยากาศสระสารลอยประจำบ้าน โอ้ย ลืมหันกล่องเนาะพี่น้องขอไว้กล่องก่อนเนาะ ขอเฮ็ดคลิปสั้นสามนาทีเลยเด้อพี่น้องเนาะ เป็นคลิป เอ่อ สระน้ำเนาะประจำหมู่บ้านประจำอำเภอเสลภูมิเนาะ ก็จะถ่ายแพนกล้องไปใส่หอนาฬิกาเนาะพี่น้องเห็นปะ จะเป็นหอนาฬิกาอยู่ทางเลี้ยวเข้าสู่เอ่อติดกับป้อมตำรวจเนาะค่ะเนาะ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลเสลภูมิเนาะ <coughs> นี่คือป้อมตำรวจ นี่ก็คือหอนาฬิกา นาฬิกา เพิ่นจะเฮ็ดอยู่ติดกับป้อมตำรวจ พอเห็นป้อมตำรวจเลี้ยวเข้ามาฝั่งซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลมีศาลพระภูมิอยู่ด้านหน้านะคะ ศาลประจำศาลหลักเมืองนะคะ แล้วก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะเลี้ยวเข้ามานี่พี่น้องเห็นปะก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะเขาก็จะเลี้ยวมา นี่เป็นโรงพยาบาลเสลภูมิเนาะ ประจำอำเภอเสลภูมิ อันนี้เพิ่นน่าจะขุดลอกขึ้นมาเพื่อทำการเอากระทงใหญ่มาลงพี่น้องเอากระทงใหญ่มาลงณตรงนี้จะมีกระทงใหญ่มาลอย จะมาลอยกระทงใหญ่ริมเพิ่นจะเอาเชือกผูกเนาะ แล้วก็จะย่างถ่ายสาธารณะไปก่อนเนาะ เพราะว่าน้องหอมไปโรงเรียน อ่ากล้องน้อยยายก็จะเอาไปลงที่โรงเรียนน้องหอมมากกว่าเนาะ ไล่กันคนละช่องไล่กันคนละเวลา เพราะว่าช่วงเช้าสิไล่กล้องใหญ่ก่อนเนาะช่องนี้ได้คนติดตามหมื่นกว่าแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะ เอาเมื่อกี้นี่ถ่ายถ่ายใส่อันหมาก หมากเลยเนาะน่าจะเป็นต้นหมากเนาะแม่นต้นหมากบ่พ่อต้นหมากบ่นี่บ่ได้ยินเนาะอาจจะเป็นต้นหมากยายคิดว่าเป็นต้นหมาก หมากไอ้คือดกคักแน่แท้เอ้าโพดโพเนาะเบิ่งความงามของหมากกระโพดกระโพอันนี้ศาลาลอยเนาะศาลาลอยประจำหมู่บ้านอ่าศาลพระภูมินั่นก็เอาลงคลิปในไลฟ์แล้วเนาะพี่น้องเป็นพวกเอ่อสร้างม้าม้าลายเป็นไก่เป็นพวงมาลัยเป็นดอกบัวต่างๆเนาะนี่คือศาลาลอยเนาะได้จะมาถ่ายส่วนมากก็จะมาที่ศาลาลอยเนาะเป็นหลักศาลาลอยแล้วก็ป่าข้าวแล้วก็ม้าเนาะส่วนมากก็จะศาลาลอยแหละพี่น้องเพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะสวนสวนเอ่อสุขภาพเนาะเป็นสวนสุขภาพฝั่งนั้นก็จะเป็นเอ่อ ถีบ ถีบ อ่า นั่นน่ะเหล็กเพิ่นเอามาลงใหม่ๆน่ะพี่น้อง จะเป็นเครื่องปั่นออกกำลังกายนี่ อันนี้ก็จะเป็นชิงช้าเด็กน้อยเนาะนี่ เป็นหม้องเล่นของเด็กน้อย เป็นชิงช้าแล้วก็เป็นสไลเดอร์เนาะ อันนี้ก็คือที่ปั่นออกกำลังกายเนาะ อยู่หน้าโรงพยาบาลเสลภูมิเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ป้ายนี่ มันจะมีเอ่อ ป้ายเสลภูมิเห็นไหมโรงพยาบาลเสลภูมิเนาะผู้ใดมากอะ เอ่อ แวะเข้ามากะทักทายได้เด้อค่ะเด้อ อยู่เสลภูมินี่แหละยายข้าวหอมก็อยู่เสลภูมิเนาะ ก็เว้ามาโดนแล้วล่ะเมื่อยแล้ว สองสามชั่วโมงแล้วเริ่มเมื่อยแล้วชั่วโมงแรกก็สิเป็นเบิ่งคราวหนึ่งก็ได้ปิดลงเนาะ เนื่องจากเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องนี่คือป้อมตำรวจค่ะนี่ป้อมตำรวจ ติดกับหอนาฬิกาคือป้อมตำรวจอยู่ด้านหลังกล้องก็คือโรงพยาบาลเนาะ ข้างหน้าก็คือตลาด พี่น้องรถแล่นหลายๆนี่คือตลาดเนาะ เจริญเด้พี่น้องเจริญก๋วยเตี๋ยวนี่ขายฮอดหกทุ่มตีหนึ่งก็ยังมีขายเนาะ ก็ปิดประมาณหกทุ่มตีหนึ่งมื้อนั้นมา ดึกก็ได้ดึกก็อยู่ที่หกทุ่มตีหนึ่งเขาเจ้าก็ยังขายอยู่เนาะ พอตีสองตีสามแม่ค้าพ่อค้าเขาเจ้าก็มาตลาดเขาเจ้าก็มาแวะกินเนาะบางคนเขาเจ้าก็ได้นำจั่งซั้นล่ะพี่น้องอือเป็นก๋วยเตี๋ยวอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมียี่ห้อแหน่มีราคามีชื่อแหน่ สี่สิบห้าสิบบาทก็แล้วแต่เพิ่นสิขายไปเนาะ ก็บ่รู้คือกันแล้วแต่ร้านเนาะ แล้วก็มาถ่ายเอายามมื้อเช้าเนาะเพราะว่าไปส่งหลานไปโรงเรียนเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นปลาปลาเผาเนาะ ปลาเผาก็บ่แพงเดะล่ะพี่น้องซื้อนำเพิ่นมื้อนั้นตัวละร้อยก็กินจนอิ่มจนเมื่อยพู้นล่ะ กินเช้ากินแลงกับข้าวหอมจนเมื่อยแล้วก็กล้วยปิ้งเนาะเพิ่นจะขายกล้วยปิ้งกับ ปลาเผาปลาเผากับกล้วยปิ้งเพิ่นจะอยู่ติดกันเนาะเพิ่นเป็น เอฟ ซี ยายข้าวหอมตั่วเพิ่นจำยายข้าวหอมได้มื้อนั้นเพิ่นถามยายข้าวหอมว่าอั่น เอ้านึกว่าไปกรุงเทพแล้วเห็นไปถ่ายอยู่อะสนามบินว่าซั้น ไปไปทดลองเบิ่งไปทดลองเบิ่งมื้อนั้น ตอนที่ไปกรุงเทพปิดเทอมเนาะก็ขี่เบิ่งว่าเป็นจั่งใด ก็ทดสอบแล้วก็โอเคคือผ่านไปแล้วทุกจุดก็ไปได้แล้วก็เออบ่ย้านแล้วล่ะพี่น้องทุกอย่าง น่าจะผ่านให้ได้เบิด คือบ่ย้านแต่ตอนนี้ย้านอย่างหนึ่งก็คือขี่รถรถใหญ่ เขาก็บอกให้หัดบ่กล้าดอกย้าน ขี่มอไซค์นั่นล่ะ เอาเป็นว่าถ้าเขาพาไปก็จั่งไปเขาบ่พาไปก็แล้วแต่เขาเนาะ ก็ต้องไปยากกับใบขับขี่หยังอิหยังอีกยายก็เลยบ่เอาขี่มอไซค์ดีกว่าเนาะ ง่ายๆมีหยังก็พาหลานขึ้นรถตรึ๊ดมาโลดบ่ได้ลำบากเดือดร้อนอิหยังกับไผเนาะ เขาบ่พามาก็บ่เป็นหยังก็ไปเราไปเองเราสองคนกับหลานด้องๆๆๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปโลด โอกาสข้างหน้าก็สิใช้หลานนี่แหละพาไปเนาะลูกก็สิใช้ยากจักหน่อย เพราะว่าเขามีธุรกิจของเขาเนาะโน่นนี่นั่นงานเขาหลายยายก็เกรงใจเขาเนาะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณหกนาที จริงๆแล้วคลิปสั้นเขาให้ทำแปดถึงสิบนาที ไม่หรือบางครั้งก็สิบสองนาทีเนาะแล้วแต่ผู้สิเบิ่งบ่เบิ่งแต่ว่ายายก็เว้าได้หกนาทีแล้วก็คือสิโดนเกินไปเนาะ เฮ็ดเพื่อเก็บเวลาเนาะเฮ็ดตามกติกาเพิ่นเนาะขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็สวัสดีเอ่ ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายจะเอาเฮ็ดลงคลิปสั้นแล้วเพราะว่ามันจะเบิดเวลาเราแดดส่องรถแล้วก็จะเข้าบ้านไปทำความสะอาด เสื้อผ้าหน้าแพรน้องหอมแล้วไปพับเขาสั้นเขาหยังแล้วก็จะไป เอ่อ เฮ็ดธุระเฮ็ดงานลงในโทรศัพท์นี่ล่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไลฟ์สดโดนแล้วก็จะเฮ็ดคลิปสั้นเนาะเดี๋ยว เอ่อแบตมันสิเบิดก่อนเนาะตอนนี้จะเก็บบรรยากาศริม เอ่อ ริมน้ำนั่นล่ะพี่น้องเนาะ นี่คือศาลาลอย เขาลอยอยู่ในน้ำเขาเลยเรียกว่าสระศาลาลอยเขาลอยอยู่ในน้ำพี่น้องศาลาลอยอยู่ในน้ำเนาะ เขาจะตั้งอยู่ในน้ำเกิดขึ้นมามื่นตามาก็เห็นรถเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมและสวัสดีค่ะ